กลับมาอีกแล้วกับ map Brainrot Tower
Trallallero trallallà.
ก็มาถึงก็ทาราเร่ทาราร่าเลยทุกคน คือใน map นี้เนี่ยก็ได้ทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ได้ทำการแปลงร่างเป็นทุงทุงทุง แล้วก็นี่เลยได้ทำการแปลงร่างเป็นบัลเลริน่าคาปูชิน่าพอเราได้แปลงร่างเป็นบัลเลริน่าคาปูชิน่าบอกเลยว่าเจ๋งมากทุกคน <laughs> โอ้โหเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะลองมาแปลงร่างเป็นบอมบาริโลโคโคริโลคือไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนจระเข้ผสมกับเครื่องบินนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของบอมบาริโคโคริโลโอ้ยรู้สึกว่าเล่นแบบนี้พูดลิ้นพันกันมากทุกคน จะบอกว่าบอมบาริโลนี่คือสามารถรับได้ฟรีนะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครอยากเป็นจระเข้เครื่องบินเนี่ยก็สามารถรับได้ฟรีนะไม่ต้องเสีย Robux ก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องเล่นให้ครบประมาณ 1 ชั่วโมงนะก็จะได้เจ้าบอมบาริโลไปนั่นเอง แล้วก็ห้ามย้ายเซิร์ฟเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็มันจะนับเวลาใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะมาเป็นบอมบาริโลแล้วกัน แต่คราวนี้ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรารอ1ชั่วโมงเนี่ยเกรงว่ามันจะนานเกินไปโอเค ตอนนี้ก็ได้
Bombardiro crocodilo.
มาแล้วบอมบาริโคโคโลคลิโด <laughs> มาหุ้ยเดี๋ยวนะ ความสามารถของมันคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยทุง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 เฮ้ยความสามารถของมันคือบินทุกคน ความสามารถคือบินอย่างเดียวจริงๆเหรอ เหมือนกับว่าเราสามารถบินขึ้นไปตรงหอคอยสูงสุดได้เลย เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเป็นบอมบาริโคเนี่ยแค่บินได้อย่างเดียวทุกคน แค่บินได้อย่างเดียวนะเฮ้ยอะไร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 โว้ย ทุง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 ตกลงไปเองเลยนะทุกคนนะ อันนี้คือข้อดีของบอมบาริโคนะทุกคนนะ เหมือนกับว่าบินได้เลยอ่ะแบบสามารถบินได้เลย แต่ว่าทุงทุงตัวนี้ดูเกรียนนะเนี่ยทุงทุงตัวนี้ดูเกรียนไหนๆเราก็บินข้ามมาได้แล้ว พอเราบินข้ามมาได้แล้ว เราก็ทำการแปลงร่างเป็นนี่เลยบาเลริน่าคาปูชิน่า
Boneca Ballerina cappuccina.
แล้วก็หมุนไปเลย เอาเฮ้ยไม่ล่วงด้วย <laughs> ไม่ล่วงด้วย <laughs> โอ้ทุงทุงแล้วคราวนี้ก็แปลงร่างเป็นบอมบาริโค
Bombardiro crocodilo.
เดี๋ยวคอยดูนะว่าทุงทุงอุ้ยอุ้ยตีเราตอนอยู่บนนี้โอ้โหแต่โทษทีเราบินได้ไง ตอนแรกก็นึกว่าบอมบาริโคเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถบินได้ด้วย แล้วก็ ทิ้งระเบิดได้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกคนนะอารมณ์เหมือนกับว่าเราอะซื้อพรมใส่ลุงอะทุกคนนะนี่ทุงทุงดูทุงนะทุงทุงไปแกล้งเขานะทุงทุงแล้วดูไล่ตีเขาด้วยไล่ตีนายผมน้ำเงินด้วยเป็นไงล่ะทุงทุงดูนะดูนะเดี๋ยวคอยดูนะทุกคนโอ้ยนะ <laughs> ทุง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 แสบมากเลยอะเดี๋ยวนะ เรามายืนตรงนี้ดีกว่าอะบินลงลงจอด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 อันนั้นน่ะจะตีเราจะตีเราอ่ะได้จะตีเราโอ้โหลงจอดลงจอดจะตีเรา รู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้ทุงทุงขี้แกล้งนะเฮ้ยคนนั้นเป็นตะละเล่ทะละล่ามาแล้วอุ้ยอุ้ยล่วงเลยอุ้ยฉลามฉลามล่วงเลยทุกคนอะเราก็บินลงแล้วกันนะแล้วก็แปลงร่างเป็น นี่เลย
Ballerina cappuccina.
แล้วก็ทำการหมุนปู ลอยไกลซะด้วย <laughs> รู้สึกว่ามันมีตัว brainrot เข้ามาใหม่ด้วยทุกคน ล่าสุดที่ทำการเล่นตอนนั้นน่ะ รู้สึกว่าอันตัวล่าสุดคือปาตาปิมใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้มีตัวนี้เข้ามาทุกคนเนี่ยบานานินีเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เป็นลิงกล้วยเนี่ยบานานินีก็เป็นตัวที่เข้ามาใหม่ มาเลยเดี๋ยวจะทำการแปลงร่างเป็นบานานินีกันทุกคนหรือว่าลิงกล้วย เพราะว่าได้ทำการซื้อมาแล้ว มันอ่านว่าชิมปาซินีบานานินีโอ้โหโอเคอ่ะ
Scimpanzini bananini.
นี่ไงชิมปาซินีบานานินีเรียกสั้นๆว่าบานานินีกันแล้วกันทุกคนนะ ความสามารถของมันใน tower นี้คือ มันมี damage ต่อสู้ทุกคนนะ มันมี damage ต่อสู้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวดูท่าเดินมาดิ <laughs> เหมือนเป็นลิงที่อยู่ในกล้วยอ่ะทุกคนนะแล้วก็กระโดดกระโดดแบบเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูความสามารถของมันกันว่าเป็นยังไง อ๋อ <laughs> ใช้หัวโขกเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราลองใช้มีมาดานินี่เนี่ยในการแบบว่าไต่ขึ้นไปทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ <laughs> เฮ้ย แต่ว่ามันก็กระโดดง่ายดูนะ ถ้าเกิดใช้มีบานานินี่เนี่ย คือจะบอกว่ากระโดดง่ายเลยทุกคน เนี่ยเหมือนกับว่ามันก็กระโดดสูงอยู่นะ แล้วทุกคนดูกล้วยดิ กล้วยมีความแบบว่าขยับขยับด้วยอะ
Trallallero trallallà.
<laughs> อุ้ยชอบอะบอกเลยว่าชอบมีมนี้นะ บานานินี่นะทุกคนนะ
Tung sahur.
ตรงนี้ก็ขึ้นมายังจุดที่เขาแกล้งกัน รู้สึกว่าฝั่งนู้นนะทุกคนฝั่งนู้นน่ะมีทุงทุงแบบว่าคอยยืนแกล้งอยู่นะ เราก็ใช้บอมบาริโคเลยสิ
Bombardiro crocodilo.
ใช้อันนี้บินข้ามไปอ้าวเดี๋ยวนะ ทุงทุงที่อยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> จะบอกว่าทุงทุงที่แกล้งอยู่ตรงนี้น่าจะหล่นลงไปแล้วทุกคนนะ แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทุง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 สู้กันซะแล้ว
Boneca Ambalabu.
อ้าวแปลงร่างเหมือนกันซะด้วย <laughs> แปลงร่างเป็นกิ้งก่าโบนิก้าเหมือนกันซะด้วยทุกคน นายอย่าม้วนตัวมาชนเรานะเฮ้ย ความสามารถของโบนิก้าคือสามารถม้วนตัว แล้วก็กิ้งมาชนเราได้ เมื่อกี้เราเห็นนายไปแกล้งคนน่ะเนี่ยดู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 โอ้โหดูโอ้โหกิ้งก่า กิ้งก่า โอ้โห ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนดี คนดีไม่มีจริงใน map แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่านายกิ้งก่าคนนี้จะทำการแกล้งคนหรือไม่ เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นบานานินี่รอไว้ก่อนดีกว่า
Scimpanzini bananini.
นี่ตอนนี้ก็ทำการแปลงร่างเป็นบานานินี่รอไว้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำการต่อสู้จริงด้วยทุกคน นี่เอ้ยดิ <laughs> อุ้ยไม่ล่วง ไม่ล่วงด้วย เฮ้ยรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้มีคนเป็นบอมบาริโลด้วย นี่มีคนแปลงร่างเป็น <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน
Bombardiro.
ทันอยู่ อุ้ยไม่ทันทุกคน โอ้โห แปลงร่างเป็นบอมบาริโลไม่ทัน
Bombardiro.
รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้กิ้งก่าชนเราล่วงเลยนะ ยังอยู่ไหมเนี่ยกิ้งก่าอ๋อนี่ไงกิ้งก่ายังอยู่ทุกคน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ นี่เลย บานานี
Scimpanzini bananini.
บานานินีมาแล้ว บานานินีนี่ไปเลย <laughs> ข้อดีของบอมบาริโลคือต่อให้โดนตีต่อให้โดน damage เนี่ย ก็แบบว่าก็ไม่ ก็กระเด็นอยู่
Sahur.
แต่ว่าต้องบินทุกคนนะถ้าเกิดบินอยู่จะไม่กระเด็นไงอ่ะถ้าเกิดบอมบาริโลบินอยู่เนี่ยเวลาโดนตีเนี่ยจะไม่กระเด็นอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือข้อดีทุกคนอันนี้คือข้อดีของบอมบาริโลนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดเรากดบินอยู่เนี่ยต่อให้เราโดนตีเนี่ยเราก็ไม่กระเด็นนะเอาดิ ตอนนี้กิ้งก่าอุ้ยอุ้ยกิ้งก่า กิ้งก่าหมุนมาชนเราแต่ว่าเราก็ไม่กระเด็นหรอกนะเพราะว่าเราคือบอมบาริโลอ้าวทุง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 โอ้โอ้โอ้ลืมบินลืมบินเมื่อกี้ลืมบินทุกคนนะก็เลยแบบว่าล่วงแม่ทุงทุงนี่นะอ้าวทุงทุงโดนกิ้งก่าสอยล่วงกันแน่เลย อ้าวอะไรเนี่ยกิ้งก่าโอ้โหกิ้งก่าแบบนี้ต้องเจอนี่เลยบานานี่นี่
Chimpanzini bananini.
ต้องเจอบานานี่นี่ไปเลยนี่บานานี่นี่ปรากฏตัวแล้วแม่บอกเลยว่าความสามารถของบานานี่นี่นี่คือนะใช้หัวโขก <laughs> ใช้หัวโขกคู่ต่อสู้ แล้วเราก็โดนกิ้งก่าตัวแสบเล่นงานอีกแล้วทุกคนโดนกิ้งก่าตัวแสบเล่นงานอีกแล้วยังอยู่หรือเปล่าอ๋อยังอยู่นี่ไงยังอยู่นี่กิ้งก่าตัวแสบยังอยู่อ่ะดิกิ้งดิกิ้งดิอ่ะนั่นนั่นอ่ะ เอาดิเอาดิอ่ะเอาดิอ่ะเออเอาดิอ่ะอ้าวเฮ้ยหนีไปแล้วนู่นหนีไปแล้วกิ้งก่าตัวแสบหนีไปแล้วทุกคนเราก็ต้องมาดักปะล่านี่กิ้งก่าตัวแสบหนีแล้วตอนนี้กิ้งก่าตัวแสบก็กำลังมาทุกคนนะนี่เลยปึ๊บ <laughs> ก็ใช้วิธีการ troll ไปเลยสิหรือว่ากดปุ่มแกล้งไปเลยตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟอีกแล้วมาดูกันว่าเซิร์ฟนี้เขาอะไรยังไงกันโอ้โหเดี๋ยว <laughs> คนนี้แต่งเป็นบาเลริน่าคาปูชิน่าโอ้โหดูดิแล้วก็มีทุงทุงแล้วก็มีบาเลริน่าขนาดอยู่ข้างๆเชื่อแล้วว่าใจรัก brainrot จริงๆนะเหมือนกับว่าทุงทุงตัวนี้คอยไปเหยียบปุ่มเรื่อยๆเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะนั่นไงล่วงเลยเห็นไหมเพื่อนล่วงเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นนี่เลย
Chimpanzini bananini.
ก็ต้องเป็นบานานี่นี่อ้าวกระโดดไปฝั่งนั้นซะแล้วทุงทุงตัวนั้นกระโดดมาแล้วตัวเดิมปะเนี่ยใช่ตัวเดิมหรือเปล่าใช่แหละใช่ตัวเดิมที่ขี้แกล้งแหละทุกคนน่ะใช่เลย นี่ใช่ <laughs> ไม่ล่วงไม่ล่วงด้วยอ่ะอุ้ยเอาเดี๋ยวไปตีเขาทำไมอ่ะหลังจากที่ลองใช้มีมบานานินี่เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอีกมีมหนึ่งที่ความสามารถของมันใน map นี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะทุกคนนะด้วยความที่มันสามารถแบบว่าเพราะความสามารถของมันเนี่ยสามารถเอาคืนคนที่แกล้งเราได้แบบสะใจดี อ่ะไปตีเพื่อน ไปเอาไปตีเพื่อนนี่ไปตีเพื่อนนี่ <laughs> แต่หลังจากที่ได้ลองใช้มาแล้วประมาณ 3-4 มีมเนี่ยมีมที่ชอบที่สุดคือบาเลริน่าคาปูชิน่าเองทุกคนนะเพราะว่านี่เลย
Ballerina cappuccina.
ชอบตอนที่มันหมุนตัวทุกคนนะชอบแล้วคราวนี้จะทำให้เพื่อนเรากระเด็นนั่นเองเดี๋ยวมายืนข้างทุงๆหน่อยสิ <laughs> คือจะบอกว่าบานานินี่นี่คือเหมือนไปโกรธใครมาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย <laughs> จนได้ทุกคนโหทำไมทุงทุงขี้แกล้งแบบนี้เนี่ยนี่เราเจอทุงทุงขี้แกล้งหลายตัวแล้วนะนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาหนีไปสิแล้วโอ้ชอบหนีอ่ะ <laughs> เขาอยู่นี่ทุงทุงตัวนี้อยู่นี่ทำไมนายไม่ขึ้นมาอ่ะทำไมนายไม่ขึ้นมาทุงทุงอ่ะอ้าวหัวโขก <laughs> ใครจะไปคิดนะว่าเราเนี่ยจะได้เป็นมีม brainrot แล้วก็มาทำการกระโดด tower แกล้งกันแบบนี้ เฮ้ยนายชุดดำทำอะไรอ่ะโอ้ยนายแกล้งทุงทุงเหรอนายอย่าแกล้งทุงทุงนายอย่าแกล้งทุงทุงนะเพราะว่าทุงทุงก็เป็นมีมเหมือนเราก่อนจะไปเดี๋ยวจะพามาดูความสามารถของบรือบรือปาตาปิมนั่นเองทุกคนนะซึ่งถือว่าเป็นอีกมีมหนึ่งที่ดังมากๆมาดูความสามารถของบรือบรือปาตาปิมกันนะนี่จะบอกว่าชอบท่ากระโดดมากท่ากระโดดคือแบบว่าแจ๋วอะแจ๋วมากอะตรงจุดที่แกล้งกันเนี่ยไม่มีใครแปลงร่างเป็น brainrot เลยเหรอแต่ก็รู้สึกว่ามีแกล้งกันโอ้แกล้งกันอยู่นะ <laughs> ฝั่งนั้นน่ะเบคอนสองคนนะ เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นบอมบาริโลอ่ะ
Bombardiro crocodilo.
แล้วก็ทำการบินไปฝั่งนู้นนะทุกคนนะปึ๊บแล้วบินมาแล้วก็ทำการแปลงร่างเป็นบรึมบรึมปาตะปิ ม
Brr brr patapim.
ปึ๊บแล้วก็ทำการ โอเคความสามารถคือใช้มือตบนั่นเองทุกคนนะความสามารถของบรือบรือปาตาปิมคือใช้มือตบนั่นเอง <laughs> บาเนนี่เนี่ยใช้หัวโขกแต่ว่าปาตาปิมนี่คือใช้มือตบนะทุกคน เบคอนเกอร์เบคอนเกอร์เบคอนเกอร์ไปแกล้งเพื่อนปาตาปิม <laughs> เฮ้ยทุกคนปาตาปิมโอ้ยปาตาปิมคือจะบอกว่าปาตาปิมยังปั่นนะทุกคนนะโอ้โห